สวัสดีครับ วันนี้มีเพื่อนสมาชิกสอบถามว่าพอดีใช้ CorelDRAW เวอร์ชันเก่าแล้วเขาไม่มีเครื่องมือ Smart Fill Tool นะครับ ที่ใช้ในการวาดธงนะครับวันนี้ผมจะลองทำแบบไม่ใช้ Smart Fill Tool นะครับ แต่เราก็ยังสามารถสร้างได้นะครับ ดูนะครับ เครื่องมือมันจะมีชื่อเหมือนกันนะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็น Freehand Tool นะครับ จะอยู่ในหมวดนี้นะครับพอใช้ Freehand Tool แล้วเราก็ลากเส้นแบบเป็นเส้นโค้งๆนี้ แล้วก็อาจจะมาแต่งนิดนึงโดยใช้เครื่องมือนี้ครับ Shape Tool นะครับ แต่งเส้นเพิ่มนิดนึง เพื่อให้มันโค้ง ไปตามที่เราต้องการนะครับ จากนั้นเราก็นำเส้นเนี้ย มา Copy ขึ้นมาจากหนึ่งเส้นเนี้ย ให้ย่อขนาดเขาให้เล็กลงเพื่อให้ลักษณะเหมือนกัน ธงที่ข้างบน ดูเล็กนะครับ แล้วเราก็จับ ใช้เครื่องมือ นี่นะครับ มันจะมีชื่อเรียกเลยนะครับว่าเป็นเครื่องมือ Interactive Bend Tool เวอร์ชันเก่าเขาก็เรียกแบบนี้นะครับ กด ค้างไว้แล้วลากมาปล่อย เราเปลี่ยน step การ bend ให้เหลือ 5 step จากนั้นเราก็ ทำการแยกนะครับ Arrange Break แยกแล้วก็ Ungroup แล้วเราจะมารวมคู่เส้นนะครับคือเส้นนี้กับเส้นนี้เราจะมาทำเป็นให้เขาเป็น fill เราก็ต้องทำ เส้นให้ครบวงนะครับ เราจับสองเส้นนี้ไว้นะครับเราเปลี่ยนสีให้ดูจะได้เห็นชัด เราจับสองเส้นนี้เอาไว้ จากนั้นเครื่องมือมันจะขึ้นมาให้เรากดเครื่องหมาย เวทรวมกันนะครับ จากนั้นใช้เครื่องมือ Shape Tool จับสอง node นี้ไว้ จับสอง node นี้ไว้ แล้วกด เครื่องมือเติมเส้นนะครับ มันจะเติมเส้น ให้ทีนี้เราก็สามารถจะลง fill ได้แล้ว โดยไม่ต้องใช้เครื่องมือ ตัวนี้จะเป็นแกนกลางเราลบทิ้งไปนะครับ เพราะว่า แถบสีน้ำเงินเขาจะใหญ่กว่า สีแดง2เท่านะครับ แล้วเราก็ใช้คำสั่งเวทลงก่อนเพื่อให้ เขาเป็นวัตถุชิ้นเดียวกันเหมือนหนึ่ง object นะครับ ใช้เครื่องมือ Shape Tool จับ2 node นี้ไว้แล้วก็วิ่งเส้น ระหว่าง node เวอร์ชันเก่าก็จะมีเหมือนกันนะครับ แล้วลงเป็นสีน้ำเงิน ตัวนี้เราเหมือนกันนะครับ จับ2เส้นไว้ เชื่อม ใช้ Shape Tool จับ2 node ไว้ วิ่งเส้นปิด วิ่งเส้นปิด curve มันก็จะครบรอบพอดี เราก็สามารถลง fill ได้ นะครับแค่นี้ครับก็คือ ไม่จำเป็นต้องใช้ตัว Smart Fill Tool ก็ได้นะครับ แล้วตอนนี้ตัวแถบนอกนะครับ เราก็ให้เราวาดรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมาบังไว้นะครับ จากนั้นเราก็กด Convert to curve นะครับ เพื่อเปลี่ยนเข้าเป็นเส้น curve นะครับ ด้านหน้านี่เราตัดตรงอยู่แล้วนะครับ ตัดตรง ด้านหลังนี่เราจะทำเป็นโค้งนะครับ ปรับให้เป็นโค้ง ตามใจชอบนะครับ พอเราคิดว่าเราได้เส้นโค้งตามที่เราต้องการแล้วนะครับ จากนั้นเราก็นำตัวเส้นนี้นะครับ ที่เรากรอบที่เราวาดเต็มวงไว้ กด เลือก2อันนะครับ สีแดงกับตัวขอบกด intersect นะครับ เราก็จะได้ตัวหนึ่ง มันจะค้างอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ intersect เขาจะ จับตัวที่ซ้ำกันนะครับ เรากด intersect จับเส้นไว้ กด intersect นะครับ เราก็จะได้แนว ของธงเนี่ย แต่คราวนี้มันจะจับยากนิดนึงนะครับ เราใช้วิธี กด Alternate นะครับ ลากลงมันจะจับวัตถุทั้งหมดนะครับ กด Shift กดตัวนี้ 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 เหลือแต่ตัวนี้ดึงออกมา พอเราดึงตัวนี้ออกมาสิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือทำตัวเส้นนะครับ ให้ได้แนวนะครับ อันนี้ผมจะ เลื่อนนะครับ เราจะกดตัวนี้ก่อนนะครับเราจะเป็น เพิ่มโหนดเข้ามาในส่วนไหนแล้วเอาตัวนี้หลบเข้ามาในแถบของตัวไหนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เพิ่มโหนดขึ้นมาตรง บริเวณนี้นะครับ ผมเป็นคลิกเพิ่มโหนดเข้าไป ครับ ตัดตัวนี้ออก เราเก็บเส้นที่ซ่อนเข้าไปในตัวของแถบนี้ นะครับ อันนี้เราก็ดึง ก๊อปขึ้นมาอีกชุดหนึ่ง แล้วเราทำการตัวเนี้ย นำตัวกลางออกไปก่อนนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ เราก็ทำการเชื่อม เราก็จะได้ผืนนอกของตัวแถบสีนะครับ เราลบตัวนี้ไปเรานำตัวนี้มา ยกมาข้างหน้าครับ เดี๋ยวผมจะลงสีให้ถูกต้องก่อน แล้วเราก็ใช้ตัวนี้นะครับ เป็นกรอบนอกโดยการกด Contour Outside 1 Step กำหนดความหนา แล้วก็ทำการแยก เบส นะครับ แล้วเราก็จะได้ตัวขอบของ เส้น contour นะครับ ตัวไหนนี้เราก็ ยกไป แล้วเราก็นำตัวนี้ไปตัดสติกเกอร์ จะเห็นนะครับว่าการทำ โดย เวอร์ชันเก่านี้โดยไม่มี Smart Fill Tool ก็สามารถทำได้นะครับ แต่มันจะยุ่งยากนิดนึง ถ้ามีโอกาสก็เปลี่ยนเป็นเวอร์ชันสูงขึ้น เวลาทำงานมันจะเร็วขึ้นนะ ถ้ามี Smart Fill Tool ช่วยนะครับ ขอบคุณครับ